วันนี้จะมาสอนวิธีการเพาะเมล็ดผักขึ้นช่ายนะครับ อุปกรณ์ก็มีถาดเพาะเมล็ด แล้วก็ฟองน้ำสำเร็จนะครับ แล้วก็ ไม้ เสียบลูกชิ้นนะครับ ตัดหัวนะครับ ให้เป็นแบนหน่อย แล้วก็เมล็ดผักขึ้นช่าย แล้วก็ ถ้วยหรือแก้วเล็กๆสักใบนะครับ มาเริ่มกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก่อนอื่นแล้วก็นวดฟองน้ำนะครับ นวดฟองน้ำให้ดีนะครับ ไล่อากาศให้ชุ่มนะครับ อ่า พอนวดเสร็จแล้ว แล้วก็ ดูนะครับ ดูฟองน้ำมันจะชุ่มนะครับ ฟองน้ำจะชุ่มจะไม่มีสีขาวนะครับ ใส่น้ำให้ระดับน้ำ เสมอกับขอบนะครับ ไม่ต้องให้ฟองน้ำลอยนะครับ อ่า เสมอกับขอบพอแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็ เทเมล็ดขึ้นช่ายนะครับ ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยเล็ก อ่า อันนี้เมล็ดพันธุ์ขึ้นช่ายกวางเจากวางเจานะครับ อ่า แล้วก็เอาไม้นะครับ แตะน้ำนะครับ แตะน้ำนิดนึง แล้วก็ แตะเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ขึ้นช่าย แล้วก็วาง ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับ สักสิบกว่าเมล็ด แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับ เขาถึงจะงอกนะครับ
เอาไว้ของมื้อสามมื้อ
เมล็ดผักขึ้นช่าย เนี่ยนะครับ
เฮ็ดแล้วก็เอาไว้ของมื้อสาม
แตะ แตะน้ำนิดนึง
มันจะงอกเร็ว
มองไม่เห็นร่อง
มันอันนี้
เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มแผ่นฟองน้ำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับ ครับต่อนะครับ เมื่อเรา วางเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ในในบ้านนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับ เขาก็จะเริ่มงอก วางไว้ธรรมดานะครับ แล้วก็คอยดูระดับน้ำนะครับ ให้มันอยู่กับเสมอขอบพอดีนะครับ หรือต่ำกว่าขอบนิดนึง หน้าฟองน้ำให้ชุ่มๆไว้นะครับ ถ้ามีเวลาก็ตื่นเช้าก็ฟอกกี้เบาๆนะครับ อ่าเราก็เอามาใส่ไว้ในที่มืดนะครับ ตรงนี้จะเป็นใต้โต๊ะนะครับ สักสามวัน มันก็จะทำให้เมล็ดงอกไวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันนะครับ หลังจากผ่านไปห้าวันนะครับ เพราะวันที่สิบแปดวันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ เราก็มาดูนะครับ สังเกตได้ว่ารากจะเริ่มงอกแล้วนะครับ จะมีสีขาวนะครับ รากจะเริ่มงอกแล้ว ขึ้นช่ายนะครับ ตั้งแต่เพาะเราก็เอาฟอกกี้นะครับ ฉีดตอนเช้าสองครั้ง สองวันครั้งก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นเราก็เอาออกไปไว้ที่โรงเรือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาออกไปไว้ที่โรงเรือนแล้วนะครับ เพราะรากเขาเริ่มงอกแล้ว อ่าโรงเรือนนะครับ โรงเรือนต้นกล้านะครับ ถ้าจะให้ดีผักขึ้นช่ายปลูกควรมีสแลนนะครับ สแลนดำก็ได้ ห้าสิบ หกสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมดนะครับ ปลูกผักขึ้นช่ายนะครับ พอขึ้นช่ายเริ่มงอกแล้วนะครับ นี่ได้ห้าวันนะครับ เพาะอยู่ในบ้านได้ห้าวัน ไม่ต้องหาอะไรปิดนะครับ เราก็จะเติมน้ำ เติมน้ำให้เติมลงที่ขอบถาดนะครับ น้ำเปล่านะครับ เอาให้แค่เสมอ เสมอ ขอบก็พอนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะ หน้าฟองน้ำถ้าจะให้ดีก็เอา ฟอกกี้นะครับ ฟอกกี้ฉีดทุกเช้านะครับ ฉีดเช้าเย็นได้ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะงอกเยอะแล้วนะครับ ก็จะปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ น้ำเปล่าก่อน เราก็คอยดูระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำ อย่าให้ลดมากนะครับ ให้อยู่เสมอขอบ หรือลดจากขอบนิดนึงก่อนนะครับ ยังไม่ต้องให้เยอะ เดี๋ยวได้สักสิบวัน เดี๋ยวมีใบสักสามใบ เดี๋ยวค่อยมาให้ปุ๋ยนะครับ เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ แค่ดูระดับน้ำ อย่าให้น้ำลดเยอะ แล้วก็วางไว้ใต้สแลนนะครับ ใต้โรงเรือน แบบนี้นะครับ ต้นกล้าสลัดก็อยู่ในโรงเรือนแบบนี้ได้นะครับ แข็งแรงโตไวนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปให้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยต้นกล้าขึ้นช่ายครับ